มามามาร่วมด้วยช่วยกันถังดับเพลิงมาด้วยด่วนเลย เสียหายหลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันล่ามขึ้นบักย่างคักเลยนะ จุดควบคุม ไฟฟ้า จัดการอยู่พี่หัวหน้าทั้งเข้าไปแต่พี่ละ อ่า อ่า เอาเลยเอานี่ละเอานี่ละไม่ต้องเข้าไปลึกเออโอเค เรียบร้อยเลย อืม ถังน้ำพี่น้องถังน้ำ ไฟฟ้าลัดวงจรแผงควบคุมมันนะครับผม อืม เรียบร้อย
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับ
อ่า ได้แจ้งทักไอ้ไอ้ นั่นมาเบิงบ่ทีมงานเขามาเบิงบ่ อืม ดีใจน้ำโอ้ยใหม่จนแบบย่างคัก แต่ระบบไฟก็ยังไอ้ระบบไอ้นี่ก็ยังเฮ็ดงานเฮ็ดงานคือเก่า
ไอ้พระภู แจ้งเพิ่นมาเบิ่งมาตัดไฟก่อนบ่หรือว่าจะได
อืม
ครับ อย่าพาเข้าไปใกล้เด้อครับไฟมันอันตราย
นั่นแหละมันจะขึ้นอีกละ
ไฟฟ้านะครับ
โอเคครับผม
แม่ไฟฟ้าอะไรผมย่ามันสอดมันอย่างนะ
ปกติแล้ว